สำหรับบทเรียนนี้นะ เราจะเข้าสู่บทเรียนของเลขสอง เลขที่สองเนี่ยนะเป็นเลขที่ต่อเนื่องจากเลขที่หนึ่ง จากการที่เราอ่ะได้เรียนรู้มาว่าเลขที่หนึ่งนั้นนะ หมายถึงพระอาทิตย์ซึ่งดูมีอำนาจยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้วก็ร้อนแรงเหลือเกินในตอนกลางวัน ในตอนกลางคืนนะนะก็มีดาวที่ดูแล้ว นะนวลตา ดูแล้วผ่องใส ดูแล้วทำให้อารมณ์รู้สึกเคลิบเคลิ้มโรแมนติกและอ่อนหวานอ่อนโยนเหลือเกินนั่นคือดาวจันทร์ ต่อไปนี้ ดาวจันทร์ จะถูกแทนที่ด้วยเลขสอง ดาวจันทร์นั้น มีลักษณะของความอ่อนหวานอ่อนไหวคนละขั้วกับดาวอาทิตย์ที่มีลักษณะของการเป็นผู้นำแล้วก็เข้มงวดดุดันนะ ทีนี้ดาวจันทร์เนี่ยนะ ใครที่มีเลขสอง อยู่มากๆเกิดวันที่สอง แล้วก็ ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขสองมากๆเลขบ้านเลขรถเลขอะไรก็แล้วแต่ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีความที่ติดค่อนข้างจะ เป็นคนอ่อนเป็นคนที่ อาจจะมีลักษณะทางด้านบวกด้านลบของของดาวจันทร์เอาเอาด้านด้านที่เราเห็นมากๆก่อนก็คือเขาจะเป็นคนที่มีกิริยางดงาม หน้าตาเขาอาจจะสวยงามมากน้อยก็แล้วแต่แต่ว่ากิริยาวาจาจะชดช้อย มีความอ่อนโยนทำอะไรค่อยๆพูด ค่อยๆที่จะสื่อสาร แล้วก็จะเป็นคนที่ลงรายละเอียดได้ดี คนทำงานบัญชีคนทำงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการประดิษฐ์ประดอยอะไรที่ต้องอาศัยละเอียดมากๆเราเคยเห็นงานประดิษฐ์ที่ใช้แว่นขยายส่องแล้วค่อยๆทำทีนิดไหมเนี่ย คนที่มีดาวจันทร์เด่นๆน่ะดีมากคนที่มีเลขสองอยู่ในดวงนะจะทำแบบนี้ได้ดีแล้วดาวจันทร์เป็นคนขี้สงสาร สงสารเหมือนอะไรเหมือนนางเอกอะ เออเวลาทำอะไรแล้วคนเกิดดาวจันทร์นี่ค่อนข้างจะ ยอมคน เป็นคนที่ สามารถนะ ที่จะไหว้วานขอความช่วยเหลือ คนเกิด คนที่มีเลขสองมากๆคนเกิดวันจันทร์คนที่มีดาวจันทร์อยู่ในดวงมากๆเนี่ยนะ มักไม่ค่อยคิดถึงตัวเอง เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยสงสารเห็นใจคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนหลายต่อหลายครั้ง คนที่มีดาวจันทร์เด่นในดวงเนี่ยนะก็จะมีลักษณะของการบริหารการเงินที่ดีเพราะว่าเขาอะ จะ สามารถเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ได้ดีในส่วนตัวเป็นคนประหยัด แต่เวลาที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะเต็มที่เลยนะ ใครอยากได้อะไรเป็นคนแพ้น้ำตาเออเป็นคนแพ้น้ำตา ใครที่มาบีบน้ำตานะ อยากได้โน่นนั่นนี่นะ พวกดาวจันทร์ให้เขาหมดเลย ให้เขาหมดเลย แล้วก็ ไม่ค่อยจะ เอ่อเก็บเอาไว้สำหรับที่ความจำเป็นของตัวเองด้วยซ้ำเป็นผู้เสียสละโดยตรง แล้วข้อดีของคนที่เกิดวันจันทร์น่ะ ใครนะที่ได้คนเกิดวันจันทร์เป็นแฟนเนี่ยนะ ก็จะเป็นคนที่ take care ดูแลดีมากพวกเราเคยเห็น ผู้ชายที่ขยับเก้าอี้ให้ผู้หญิงนั่งไหมเปิดประตูรถให้ทำกับข้าวให้กิน อ พอเจ็บป่วยไม่สบายก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้ โอ้นวดให้โอ้คนที่เกิด ดาวจันทร์คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยทำอย่างนี้ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็สามารถทำอะไรแบบนี้ให้กับคนรักได้ถึงทำไม่ได้ก็ สามารถที่จะไปจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกไปจ้างคนไปซื้อของที่มันจำเป็นกับสิ่งนั้นมาได้แต่ถ้าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นผู้หญิงดาวจันทร์เด่นเป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วเป็นแฟนเนี่ยนะก็มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนในบรรดาคนที่ทำอาหารเก่งที่สุด มักจะมีดาวจันทร์อยู่ในดวงเด่นเพราะดาวจันทร์เป็นดาวแห่งการเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำงานบ้านงานเรือนสะอาดสะอ้านดูแล take care คนที่ บ้านเนี่ยไม่มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียว แม้แต่เช็ดแล้วต้องก้มไปดูว่าตรงใต้โต๊ะใต้ตู้ใต้เตียงมีฝุ่นหรือเปล่าเนี่ยเก็บรายละเอียดหมดทุกส่วนเนี่ยคือคนเกิดดาวจันทร์ ถ้าใครที่ต้องเป็นคนพิสูจน์อักษร ต้องตรวจสอบเขาเรียก คิว ซี ใช่ไหมตรวจสอบสิ่งที่เป็นข้อบกพร่อง หรือทำอะไรที่มีความละเอียดละออมากๆมีความเซนซิทีฟกับกลิ่นกับรส กับสัมผัส กับเนื้อเช่น คนทอผ้าที่รายละเอียดละออเนี่ยถ้ามีดาวจันทร์อยู่ในดวงเยอะเนี่ยนะเขาก็จะทอได้สลับซับซ้อนแล้วก็มีความงดงามสวยงามแต่ลักษณะของดาวจันทร์น่ะ จะไม่ฉูดฉาดดังนั้นพอเราเห็นเลขสองเสร็จ ถ้าเราจำได้นะเลขสองเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มเมตตา นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าเขาจะค่อยเป็นค่อยไป กับสิ่งที่เป็นความละเอียดละออของเขา ถ้าเปรียบเทียบย้อนไปเลขหนึ่งซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นน่ะ เป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มพลัง ดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าสมมติเจอข้อบกพร่องก็จะดุดันก็จะมีความรู้สึกว่า ต้องแก้ไขแบบขึงขัง แต่ถ้าเป็นดาวจันทร์ก็จะอ๋อค่อยๆแก้ไขด้วยความนุ่มนวลเนี่ยนี่คือลักษณะของของการที่ วิธีคิดในการที่จะแก้ปัญหาเช่น ถ้าเกิดว่าดาวจันทร์เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าถ้าเป็นคนรักก็ดูแล take care ดีเหมือนกับประคบประหงมนะ ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นคุณครูอ่ะอ๋อคุณครูที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะใจดีดาวจันทร์เยอะนะใจดีไม่เคยดุไม่เคยตีเลยก็จะเตือนแบบนักเรียนค่อยๆทำแบบนี้นะเอาใหม่นะถ้าเป็น ถ้าเป็นคุณหมอเออนี่จะเห็นว่าคุณหมอนี่เกิดเกิดดาวจันทร์เกิดวันจันทร์แล้วก็มีดาวจันทร์ในดวงเด่นหลายท่านนะ ก็จะเป็นคนที่ take care ดูแล คนไข้ได้แบบ เขาเรียกว่าประคบประหงมอะจะไม่ดุเลยนะจะไม่ทำอะไรแบบที่มีความรู้สึกของการเปราะบางเพราะว่าลักษณะของของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สงสาร แล้วมีความเป็นนางเอกมีความอ่อนไหวดังนั้นคนที่ดาวจันทร์เด่นจะไม่ยอม จะไม่ยอมให้ใครมาร้องไห้ เพราะว่าทนน้ำตาไม่ได้ในบรรดาในบรรดาทุกดวงนะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะคนที่ดาวจันทร์เด่นนะนะจะทนต่อน้ำตาไม่ได้จะแพ้น้ำตาอยากได้อะไรมาร้องไห้แล้วเอาไปเลยดังนั้น เวลาที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่วิธีคิดของเขาเขาจะคิดอยู่สองอย่างหนึ่ง กังวล กังวลว่าคนอื่นจะมีความสุขไหมสอง คิดเรื่องของเงินทองว่า เราอ่ะ จะมีเงินมากพอที่จะเก็บจะปลอดภัยไหมคือจริงอยู่ทุกคนอ่ะจะมีความรู้สึกนี้แต่ว่าคนที่ดาวจันทร์เด่นจะคิดมากกว่าเพื่อนแล้วก็มันจะมีวิธีการในการหาเงินหาทองมาได้คนเกิดดาวจันทร์เวลาหาเงินหาทองไม่ได้ลักษณะเป็นเงินก้อนเงินถุงถังนะเขาจะค่อยๆคิดค่อยๆหาแล้วก็มีเก็บแล้วก็ใช้ไปแล้วก็หาใหม่มาเรื่อยๆแล้วเขาก็จะชอบที่ดูแลรักษา ข้าวของผู้คนเต็มไปหมดเลยดังนั้นคนที่เกิด ในลักษณะของการมีดาว ดาวจันทร์เด่นมีเลขสองในเบอร์โทรศัพท์ในเลขบ้านในเลขรถในก็แล้วแต่จะมีอาการแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราจะเอาเลขสองไปใช้เนี่ย เราอ่ะก็ต้องรู้ว่าในเมื่อคุณสมบัติอันนี้ของเลขสองเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไปคู่กับเลขอะไร เอาไปคู่กับเลขอะไรมันถึงจะ เสริมจุดเด่นแล้วก็ลบจุดด้อย ในบทเรียนต่อๆไปเนี่ยเมื่ออาจารย์ได้ไล่เรียงครบ ตั้งแต่เลขหนึ่งไปถึงเลขศูนย์แล้วนะทั้งสิบเลขเนี่ยนะอาจารย์เนี่ยจะทำการ มาบอกทีละนิดว่าแล้วเมื่อเลขตัวนี้ไปอยู่ติดกับตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะทำการเสริมหรือว่าหักล้างกันอย่างไรแล้วเราจะได้เอาไปใช้ให้ถูกต้องดังนั้นวันนี้นะให้เรารู้ว่าถ้าเราพูดถึงเลขสองให้นึกถึงคำคำเดียวเลยคือ คนที่เป็นนางเอกนางเอกเขาเป็นยังไงเขาอาจจะ มีความรู้สึกของความ ระแวดระวังกังวล ดูแลเอาใจใส่คนอื่นดี มีความอ่อนหวานอ่อนไหว มีความ ลักษณะของเสียสละเยอะแล้วก็จะคอยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะที่คนอื่นเขาเดือดร้อนเขาอะไรมันเป็นหน้าที่เป็นภาระที่เราอะจะต้องเข้าไป take care ไปดูแลเขาตลอดนะดังนั้น มันก็เป็นไปได้สูงที่ คนที่มีเลขสองอยู่ในดวงเยอะเนี่ย มันมีข้อดี แน่นอนในเรื่องของทักษะของตัวเองหรือว่าใจของตัวเองอะ ที่จะเอาไปทำการทำงานเช่นไปทำงานที่เกี่ยวกับการดูแล take care บริการคนการดูแลรักษาคนดีแต่ในแง่ลบเช่นขี้กังวลขี้หึงโอ้คนเกิดที่คนดาวจันทร์เยอะนี่ขี้หึงมากที่สุดนะเพราะว่ากังวลไงเพราะว่าลงรายละเอียดเยอะ แล้วก็พอเรารู้เสร็จใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใช้คุณสมบัติที่ดีของดาวจันทร์ไปวางเอาไว้ ในจุดในบริเวณที่เราต้องการทักษะนั้นๆแล้วเราก็เอาตัวเลขอื่นมาแก้ไขสิ่งที่เป็นคุณสมบัติด้านลบ ส่วนรายละเอียดอาจารย์จะค่อยๆบอกตอนที่เราได้เรียนรู้ครบแล้วทั้งสิบตัวเลขนี่คือบทเรียนที่สองนะคือดาวจันทร์หรือว่าเลขสองต่อไปนี้พออาจารย์พูดดาวจันทร์ให้เรานึกถึงเลขสองเวลาพูดถึงเลขสองให้นึกถึงดาวจันทร์เวลาพูดถึงดาวจันทร์ให้นึกถึงนางเอกเวลาพูดถึงนางเอกให้นึกถึงคุณสมบัติต่างๆคือความอ่อนหวานอ่อนไหวสวยงามสงสารรายละเอียดการเงินและการดูแลรักษา take care คนอื่นดีเหลือเกินเป็นดาวแห่งการเสียสละและเป็นผู้ที่เกิดมาเนี่ยนะเพื่อที่จะให้เกิดมาเพื่อที่จะทำในสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยนะเขาอยากได้ดังนั้นใครที่เรียนรู้วันนี้แล้วก็ขอให้จำไว้ให้ดีดาวจันทร์หมายเลขสอง